นี่ฉันเห็นไวรัสตัวใหม่ที่เมื่อเช้าอ่านข่าวแล้วเหมือนเขาบอกว่าเป็นชื่ออะไรนะ M M H P V
hMPV เหรอ
เออ M เออนั่นแหละจากจีนอ่ะ มันคืออะไรตัวใหม่อีกแล้วเหรอ
ไม่ hMPV มันย่อมาจาก Human Metapneumovirus มันเป็นไวรัสตัวหนึ่งที่คล้ายๆ มันไม่ได้มีความพิเศษไปกว่าไวรัสไข้หวัดใหญ่โควิดหรือว่า อาร์ เอส วี เลยอะคือเชื้อมันก็เป็นเชื้อไวรัสธรรมดา สามารถทำความสะอาดได้ตายได้ด้วยแอลกอฮอล์ถ้าเกิดว่าเราล้างมือแล้วก็หรือว่ามีคนที่ไม่สบายแล้วเราอยู่ไกลอะแล้วก็มีโอกาสที่จะไม่ติด หรือว่าเราอะรู้สึกว่าเราไม่สบายเราก็ใส่แมสแล้วก็อย่าไปกินข้าวร่วมกับคนอื่นมันเพื่อเป็นวิธีการดูแลไวรัสไข้หวัดตัวหนึ่ง
ไม่แล้วมันรุนแรงมากเลยเหรอ
คือโดยปกติอะถ้าเกิดว่าสมัยก่อนโควิดอะไอตัว hMPV อะมันจะเป็นไวรัสอันดับสามที่ก่อให้เกิดโรคปอดอักเสบในเด็กอายุต่ำกว่าสองขวบหรือผู้ใหญ่ที่อายุเกินหกสิบ
อืม
หรือคนที่มีโรคประจำตัวก็คือกลุ่มกลุ่มหกศูนย์แปดอะที่รู้จักกันอยู่แล้ว
อืม อืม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 อาการเป็นไง
อาการก็คืออาการก็คือเหมือนไข้หวัดใหญ่เลยก็ไอไข้ไอน้ำมูกเจ็บคอปวดหัวปวดตัวในคนที่ไม่มีโรคประจำตัวอะไรอย่างแบบพวกเราเงี้ยอายุน้อยๆอะก็หายเอง
อืม
กินยากินน้ำเยอะๆแล้วก็นอนเดี๋ยวก็หายเป็น droplet บวก contact
อ
แต่ว่าถ้าเกิดืว่า
ม
แบบไม่ได้มีโรคประจำตัวอะไรอ่ะมันก็จะไม่ลงปอดลงปอดน้อยกว่าหนึ่งเปอร์เซ็นต์
อืมอืมก็คือความรุนแรงน้อยกว่าโควิด
น้อยกว่าถ้าเกิดว่าไม่ได้เป็นคนที่แบบร่างกายอ่อนแอมากๆแต่ทีนี้เมื่อเช้าถ่ายทวิตเตอร์เจอเหมือนกันเห็น
อืม
ว่าเอ้ยคนไปออในโรงพยาบาลอยู่หน้าโรงพยาบาลคนจีนอะไรเงี้ยแล้วก็ประกาศภาวะฉุกเฉินอะไรเงี้ยคิดว่าน่าจะเป็นถ้าเป็นเรื่องจริงถ้าไม่ใช่รูปตัดต่อมาจากสมัยโควิดอ่ะ
อืม อืมอืม
ก็อาจจะระบาดเยอะเพราะว่ามันอากาศแห้งแล้วก็เย็นบวกกับคนเยอะมาอยู่รวมๆกันก็เลยมีคนเป็นกันเยอะแล้วก็เกิด panic เออก็คือคนคนแบบเฮ้ยกลัวว่าจะเป็นไวรัสใหม่หรือเปล่าก็เลยไปออกันอยู่ที่โรงพยาบาล
อืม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 